สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานเนื้อคู่ soulmate นะ ของชาวราศีมิถุนนะคะ มาช้าแต่ก็มานะจ๊ะอ่า วันที่อาจจะไม่ตรงกับนะคะ แบบของโหราศาสตร์ไทย ท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบว่า โหราศาสตร์ไทยคิดว่าตนเองมีพลังงานนะคะเอ่อมีพลังงานที่ของชาวราศีมิถุนนะคะ ก็สามารถชมคลิปของหมอแจนได้นะ ช่องนี้ได้นะคะ ถ้าคุณเช็คพลังงานแล้วเออว่ามันตรงนะคะ ก็สามารถชมคลิปได้นะคะ อ่าทาง channel ของหมอแจนนะคะ วันที่ตามธาตุนะคะ จะมีไว้ตรงใต้ description ใต้คอมเมนต์นะคะ มีทุกมีทุกที่เป็นราศีนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เราจะยึดถือตามแบบว่าทางตะวันตกนะคะนะคะ โอเค เป็นแบบฤดูกาลเนาะ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวของพืชผลอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ชาวมิถุนเป็นชาวธาตุลมนะคะ ขอพลังงาน soulmate เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เอาราคาขอดูนิดหนึ่งนะคะ เหตุการณ์ในอดีตเป็นอย่างไรเนาะ ตัวคุณตัวเขาความสัมพันธ์ soulmate ของคุณเป็นแบบไหนคะชาวมิถุน ขอเปิดพลังงานเป็นแบบสุ่มเป็นแบบภาพรวมนะคะ อาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงนะคะนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะสำหรับ JP16 tarot Channel หมอแจนอภิมหาเศรษฐีนะคะ ท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจคำว่า Twin Flame หรือ soulmate ก็นะคะ ไปชมคลิปของเดือนกรกฎาคม การไปชมคลิปของเดือนกรกฎาคมไปชมยังไงล่ะหมอแจนนะคะ เวลาที่เรามาหน้าช่องวิดีโอใช่ไหมคะ มันจะมีคำว่า playlist นะ เข้าไปดู playlist นะ playlist เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเลื่อนไปนะคะ ด้านหลังมันจะมีบอกรายละเอียดที่เป็นหัวข้อใช่ไหมคะ นั่นแหละเราก็ไปดู soulmate Twin Flame คำแปลหรืออะไรก็จะเป็นประมาณนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ที่รักนะ เอาล่ะ เรามาดูก่อนเนาะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณอะไรบ้าง ว้าวนะคะ คุณมิถุนนะคะ เดือนนี้คุณมีหกไม้เท้า เออ มีความสำเร็จ มีความสำเร็จทางหน้าที่การงานการเงิน คนราชการอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยศ หรือในอดีตที่ผ่านมาคุณมีความประสบความสำเร็จคุณมุ่งมั่นทำได้ดีเยี่ยม แต่ด้านความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังนะคะ คบหาดูใจ โอ้ มีความรักอยู่ตรงนี้นะ มีความรักใช่ไหม โอ้ ถ้าคุณผู้หญิงนะที่เป็นคุณมิถุนนะ โอ้ my god คุณกำลังคบกับใครสักคนหนึ่งในระยะยาว เขาคนนั้นนะ เป็นคนที่มีความมั่นคง อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อืม ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จนะ ธุรกิจค้าขายอาหารหรืออะไรก็ได้นะ ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอะไรก็ได้เนาะ มีการวางแผน มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีงาม โคตรยอดเยี่ยมเลย โอ้ ต้องพูดแบบนี้ ว้าว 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 เนาะ Knight of Cup นะ มีความรักความสัมพันธ์นะเออ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆ เงียบๆ ทำงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ วางแผนการน่าจะแต่งงาน อืม เนาะ ถ้าใครที่เจอ soulmate อืม อันนี้คือเดี๋ยวจะเช็ค energy ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะว่า ความรักรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณมีความสุขนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มกันต่อนะ ขอให้มันดีราบรื่นตลอดไปแล้วกันเนาะ อืม ใจเขาอ่า ใจเขาก็มาเลยทีเดียวรอเรือควบกล้ำเลยนะ ใจเขานะคะ คนนั้นรู้สึกอย่างไรนะ กับคุณมิถุน The Hangman น่ะ เออ มีการรอคอยอะไรอ่ะ ตอนนี้คุณอยู่ห่างกันป่ะ เดี๋ยวหมอขอเช็คพลังงาน Energy ก่อน Queen of Pentacles รอคอย เออเดี๋ยวนะ รอคอย รอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยเงิน รอคอยผลประโยชน์ รอคอยความสัมพันธ์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวนะ มันเหมือนว่านะ เดี๋ยวนะ เจ็ดดาบ เขาเครียดคิดวิตกกังวลความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอาละเอาละนะ ใจเขารู้สึกอย่างไร อ่า แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาเขารอคอยคำตอบความรักความสัมพันธ์ ความรักครั้งนี้มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าคบหาดูใจหรือตัดสินใจคบหาวางแผนการระยะการแต่งงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนาะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ กำลังรอคอยความชัดเจนกับตัวใครกับตัวคุณไหมกับตัวคุณมิถุนปะ คุณมิถุนรู้สึกว่าเหมือนใครทำอะไรลับหลัง ตัวคุณมิถุนทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่า หรืออาจจะสลับกันเช่น คุณไปทำอะไรลับหลังเขา หรือเขาทำอะไรลับหลังคุณ มันมีความเศร้าเสียใจ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ ความรักครั้งนี้คบหาดูใจกันมาระยะยาวและ เขาคุณมิถุนอาจจะเลือกเขาแล้วเขาเลือกคุณอะไรอย่างนี้ แต่ตัวคุณมิถุนเนี่ย สมมุติว่าเขาเลือกคุณใช่ไหม ตัวคุณยังรู้สึกเหมือนว่า ฉันขอระยะเวลาก่อนอ่ะ ขอแบบยืดระยะเวลาในการคบหาดูใจก่อน คุณยังไม่ได้ตัดสินใจว่า จะรีบร้อนในความสัมพันธ์ก็ได้เออนะขอดูใจไประยะยาว บางคนเขารู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่เขาหรือเปล่า คนที่เข้ามาชัดเจนกับคุณมุ่งมั่นกับคุณหรือว่าพยายามจะสานความสัมพันธ์ถึงขั้นบางสิ่งบางอย่าง แต่ตัวคุณมีความสัมพันธ์ความลับที่เป็นในอดีตปะที่มันเป็นความเศร้าเสียใจหรือ อ่าบางกรณีคือตัวคุณเคยผิดหวังกับความรักมาอย่างหนัก และทีนี้คุณยังไม่สามารถลืมอดีตได้นะคะ หรืออันนี้อาจจะสลับเป็นของเขาก็ได้นะคะ มันมีความเครียดอ่ะเออนะมีความเครียดว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอขยายไพ่เกี่ยวกับความเครียดครั้งนี้นิดนึง โอ้ Emperor โอเค Energy พลังงานหมอขอจับพลังงานก่อนนะ หมอรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ คุณคบหาดูใจกับใครในระยะหนึ่ง แล้วเขาคนนั้นค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังจริงใจกับคุณเลยอะ่ะเออเลือกคุณและเลือกคุณมิถุนเป็นคนจริงและแบบจะแต่งงานด้วยจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ด้วยทุกทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะโอนเงินมาให้ใช้อาจจะดูแล take care อะไรมาในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ ในที่นี้แต่คือ เขารอคอยความชัดเจนจากคุณไหมหรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งคือหนึ่งนะ ตัวคุณเองอะมีความรักมีแฟนอยู่แล้ว แต่ในความสัมพันธ์นั้นอะมันไม่ดี คุณก็เลย เอ่อเหมือนว่าเปิดใจหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะเออคือเขาเรียกว่าเปิดทางเลือกเปิดโอกาสให้ตนเองอะได้พบเจอสิ่งที่ดีงามบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าทุกคนเราเนาะ หมอจะไม่ว่าใครเนาะทุกคนมีทางเลือกมีโอกาสเลือกเพื่อจะได้สิ่งบางสิ่งบางอย่าง ที่ดีงามที่สุดให้ตนเองถูกไหมอืมนะคะ คุณก็เลยคุณก็เลยอาจจะแบบว่าเข้าแอปหาคู่ต่างชาติไหมหรือทำให้คุณได้เจอกับเขาคนนี้ และคุณกำลังตัดสินใจว่าการรอคอยของเขาเนี่ยมันก็เลยต้องเนิ่นนานไป เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนว่าคุณต้องแอบคบกับเขาไหม หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่หมอเห็นพลังงาน energy เนาะเป็นประมาณนี้ไหม คุณกำลังลังเลตัดสินใจ คุณกำลังเครียด คุณหาเอ๊ะ คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่า เรากำลังทำอะไรลับหลังใครบางคนไหม หรือตัวเขาเองหรือเปล่า มันมีความเครียดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย เอ๊ะ แต่เปิดเปิดมาตอนแรกมันดีงามมากเนาะ หมอรู้สึกหมอสงสัยเนาะนะคะ Emperor อันนี้คืออาจจะเป็นนะคะ เพราะว่า Empress มันต้องคู่กับ Emperor เพราะผู้ชายคนนี้เป็น King of Pentacles มีความมั่นคงให้คุณ มีเขาเรียกว่า น่าจะมีฐานะดีมีหลักฐานอะไรดี แต่ตัวคุณอาจจะมี Emperor ของคุณอยู่แล้ว ในที่นี้คือแฟนที่คบหาดูใจสามีหรืออะไรก็แล้วแต่นะหมอขอพูดแบบนี้นะ อ่านตามไพ่เลยนะ ถ้าใครไม่ตรง Energy พลังงานนี้ก็วางทิ้งไปแล้วเราค่อยไปเช็คอันรอบใหม่เนาะนะคะให้ให้เราไปเล่นเป็นแบบ Pick a Deck แล้วกันนะคะ The Emperor เนี่ยมันเหมือนว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่สามารถ ตอบ เอ่อ เขาเรียกว่าคุณไม่สามารถให้ให้คำตอบกับคนนี้ได้ คุณถึงนั่งนิ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เขาคิดว่าคุณนั่งนิ่งเนี่ย และเขารู้สึกเหมือนว่าคุณทำอะไรลับหลัง เขารู้สึกว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาไหม หรือมีบางสิ่งบางอย่างปิดบังซ่อนเร้น มันมีความเศร้าเสียใจ มันมีความรัก แล้วมีความเครียดวิตกกังวลด้วย เขาก็เครียดวิตกกังวลด้วยในเรื่องนี้ ว่าเอ๊ะ ทำไมคุณนิ่ง ทำไมคุณแบบเหมือน เหมือนแบบว่ายัง ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเอ๊ะขึ้นมานะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือใจเขารู้สึกอย่างไรนะ ต่อมาใจคุณรู้สึกอย่างไร นั่นไง เห็นไหม อ่า อันนี้คือตัวเลือกทางเลือกสองทางเลือก เป็นความรู้สึกที่กำลังสับสนลังเล ยังไม่ได้ตัดสินใจ จะตัดสินใจดีไหม การติดต่อสื่อสารออนไลน์นะคะ การติดต่อสื่อสารออนไลน์ในระยะหนึ่ง มีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะ เอ่อ อันนี้คือคุณใช่ไหมคะ ใจคุณนะ มีความรู้สึกว่ามันมีความรักอยู่ตรงนี้ แต่ฉัน ข้อหนึ่ง คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรไปเพื่อ เอ่อ การช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือคุณ เขาเปย์คุณ เขา support คุณไหม หรือคุณอยากจะให้เขาให้อภัยก็ได้ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณปกปิดไหมนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละนะ ในการ ในความสัมพันธ์กับคนใหม่ของคุณคราวนี้นะคะ คุณคิดว่ามันเป็นไปในทางที่ดีนะ คนนี้มั่นคงกับคุณเปย์คุณ แต่คุณนะแอบทำอะไรลับหลังเขาปะ อืม นะคะ อันนี้คือมันเป็น energy พลังงานที่เข้ามาเต็มเลยมาฟิวเลยอะแบบ โอเค ฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขามาเต็มเลย step มาเต็มเลยนะ คุณรู้ว่าคนนี้ดีกับคุณ ดูแล take care อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนะ นะคะ เราจะบอกว่าจ่ายในความสัมพันธ์นู่นนี่นั่น หรือดูแล take care อะไรก็ได้นะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ระยะหนึ่งและ Wheel of Fortune นะ อันนี้คือมันเหมือนว่าเวลานำพาให้พบเจอกัน หรือบางคนจะบอกว่า เราจะได้ทรัพย์มรดกที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขากับเราได้มาเจอกันไหม ทางออนไลน์ทางโซเชียล ผู้ชายคนนี้นี่แหละ เออนะ โอ้ นะ King of Cup นะ คือคุณ คือคุณรู้สึกว่าเขามีความรักให้คุณน่ะ เออ ดีอ่ะ เอาอกเอาใจนู่นนี่นั่นคือดีทุกอย่างเลย ผิดกับคนที่คุณที่อยู่ด้วยอ่ะ เออ ผิดกับ Emperor คนนี้กับมีความเครียดคิดวิตกกังวล หรือ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตพูดอีกเคสหนึ่ง คุณมีทางเลือกมีตัวเลือก เพราะคุณเบื่อ อ่า Emperor ของคุณ อ่ะ เบื่อคนที่คุณมีอยู่เดิมๆก่อนหน้านี้แล้ว ที่คบหาดูใจหรือเป็นแฟนเป็นสามีอะไรก็แล้วแต่นะ เขาชอบทำอะไรลับหลังคุณ ทำให้คุณเครียดคิดวิตกกังวล เขาอาจจะนอกใจคุณก็ได้ความสัมพันธ์ทำอะไรไม่ดี คือคุณต้องการจะเลิกกับคนนี้ แต่ในขณะนี้คุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลิกถูกไหม พอดีคุณ มาเปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกทำให้คุณน่ะมาเจอคนคนนี้ใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นไหมอืมนะคะอีกกรณีหนึ่งนะนะคะที่หมอสัมผัสพลังงานได้จะเป็นประมาณนี้นะถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ให้ปล่อยผ่านไปนะที่รักนะ โอเค ราศีอะไรธาตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณ Justice ราศีตุลนะ โอเค ราศีตุลราศีเมษนะแล้วก็ ความรักในเป็นความรักที่เป็นความลับยังมองไม่เห็นทางออกยังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้เลือกใครราศีตุลราศีเมษราศีมีนนะ คุณชะลอความสัมพันธ์เห็นไหม ข้อหนึ่งแสดงว่าในคนเก่าคุณต้องจดทะเบียนสมรสนะอีกกรณีหนึ่งคือข้อสองถ้าเขายังไม่ได้หย่ากับคนนั้นนะคะแล้วคุณกำลังคบหาดูใจกันในขณะที่ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณไปเจอความสัมพันธ์ขณะนี้เขาอาจจะบอกคุณแล้วก็ได้ว่า เขามีอดีตแบบนี้อ่ามีปัญหาตรงนี้อาจจะยังไม่ได้หย่าหรือมีปัญหาที่ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะอาจจะเป็นประมาณนี้อาจจะสลับกันได้นะ อ่าความรักที่ยังไม่ได้ตัดสินใจความรักที่เป็นตัวเลือกความรักที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดความรักเกิดการชะลอนะความสัมพันธ์ที่ยังมองไม่เห็นทางออก นะคุณมิถุนเนี่ยตัวคุณขึ้นมาเองเลยนะคุณมิถุน The Lover นะ ไพ่ใบนี้กับไพ่สองดาบเนี่ยเป็น energy ที่บอกได้เลยว่า คุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ Justice ก็คุณก็ยังไม่ตัดสินใจคุณแค่ชั่งใจคุณกำลังจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดคุณมีความรักโอ้ไพ่ The Star อืม The Lover กับ The Star นะนะราศีกุมราศีมิถุนนะ มีพลังงานดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ดังนี้นะคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะราศีเมษราศีตุลมีนมิถุนกุมนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่เดี๋ยวเราจะมาดูตามนี้ต่อนะความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณรอคอยมาในระยะหนึ่งแล้ว อาจจะรอคอยที่จะเลือกใครสักคนหรือยังตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยกฎหมายทนายความอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องสมบัติพัสถานอะไรของเขาก็ได้หรือของคุณก็ได้หรือ การจดทะเบียนหย่าหรืออะไรก็ได้นะคะความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นมายาวนานแล้ว มีความมั่นคงนะคะกำลังมองดูอยู่บางครั้งในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เพราะว่าพันธะ ความมั่นคงทางธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณมีกับคนคนที่คุณอยู่ปัจจุบันก็ได้ด้วยเนาะ นะมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้มันเป็นความรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะผู้ชายคนนี้นะที่คุณแอบคบหาเขามาดีมาเต็มเลยอาจจะมีเงินทองมา support คุณด้วย แต่คุณมีคนมีเจ้าของแล้วหรือความรักในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ยังมีความรักอยู่คุณยังมั่นคงกับคนเดิมอยู่แต่คุณก็เศร้าเสียใจเพราะเขาทำให้คุณผิดหวังวันเวลาหรือพรหมลิขิตหรือทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของคุณที่คุณเลือกแล้วได้มาพบเจอพูดคุยกับคนนี้คุณรู้สึกมีความรักคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกว่าเขา มาเติมเต็มมันเหมือนว่าดินที่แห้งแล้งแตกระแหง ผู้ชายของคุณอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้สวีทแต่คนใหม่ที่เข้ามาสวีทหวานแล้วก็ดูแล take care support คุณได้ทุกเรื่อง อ่า มันตรงใจคุณเลยอ่ะคุณมิถุนนะ คุณก็เลยเกิดความเครียดนอนไม่หลับคิดวิตกกังวลกับผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาใหม่ คุณก็รักเขานะ แต่คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกคนใหม่แน่นอน คุณยังเลือกคนเก่าอยู่ คือที่คุณที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลิกนะ ยังไม่ได้หย่านะ เออ เพราะอะไร เพราะไพ่ The Lover เนี่ย มันบ่งบอกแล้วนะคะว่าอะไรนะคะคุณมิถุน ความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ The Star เนี่ย คุณรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย คุณมีความหวาดกลัวว่าเขากับคุณเนี่ย คือคุณแบบกลัวว่ามันจะไปไม่ถึงนั้น อ่า หมายถึงว่ามันเป็นไปไม่ได้ เหมือนใจคุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่ะ เออ เพราะว่าฉันมีตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากทิ้งตรงนี้ไปด้วย แต่คุณก็อยากมีตรงนั้นด้วย โอ้ my god อันนี้ถ้าเป็นเรื่องเล่าตามที่หมอเล่ามาเนี่ยนะ คุณแบบ โอ้โคตรโชคดีเลย คุณแบบ คุณกำลังจะคีปความสัมพันธ์ไว้ใช่ไหม อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลยป่ะ เป็นแบบนี้ไหมเอาเพลงทาทายังไปฟังเลยแล้วกันนะ อืม อันนี้ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่าข้อความรักที่ เอ่อเขาเออเขาคนนั้นนะ ไม่รู้ราศีอะไรที่พูดไปต่างๆนี่แหละนะ แต่ละท่านแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะอันนี้มันเป็นแบบภาพรวมเนาะ ไม่รู้ว่า energy ของใครนะ soulmate อันนี้นะ ข้อความรักจากเขาถึงคุณอะนะ เขาอยากบอกอะไร หมอจะใช้ไพ่ทาโร่นะ Two of Pentacles เห็นไหม มันมีการวนเวียนวนเวียน มันมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เห็นไหม เขาลังเลใจแล้ว เขาลังเลใจแล้วเนี่ย เจ็ดถ้วยเนี่ย คือคุณขายฝันเขาไหม เป็นตัวเลือกไหม ให้เขาเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกปะ หรือให้เขาเป็น choice ไหม เขารู้สึกคิดแล้วรู้สึกสับสนนะ เขามองภาพรักจากคุณนะ Queen of Wands นะ คุณเป็นคนที่ทำงานดีเก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องด้านธุรกิจอะไรก็ได้ด้วยนะ ตอนนี้เขาอยากได้ความชัดเจนเลย King of Swords นี่เขามาเต็มเลย อืมนะ เขาบอกอยากได้ความชัดเจนนะ เขาจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจ เรื่องครอบครัว เรื่องการแต่งงานอะไรก็ได้ทั้งหมดแหละนะ อืม นะ แบบนี้เลย ขอความชัดเจนมาเลย อะไรประมาณนี้ อืม มาเต็มเลยนะ เอาล่ะนะ ไม่ต้องถามหมอนะ ถ้าคนที่มีแฟนมีสามีอยู่แล้วว่า หมอคะ หนูควรจะเลือกคนไหนดี หมอจะไม่ หมอจะไม่เอาไพ่อันนี้ตอบมาให้คุณนะ สตันไม่เลยตรงนี้เลย หมอบอกก่อน รู้ทันนะว่าจะต้องจะถามแบบนี้ว่า เอ้ยหมอหนูควร เอ่อ จะกลับตัวก็ไม่ได้ <laughs> จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ให้ ให้มันอยู่แบบนี้ได้ป่ะหมอ ขอเป็นแฮงแมนแล้วก็สองดาบแล้วก็สองเหรียญ โอ้โห ทำไมเป็นคนแบบนี้คุณมิถุนคะ อะไรแบบนี้นะ ขอถามนะ เอาล่ะ โอเค คุณบอกอะไรเขา คุณบอกอะไรเขา <laughs> หมอรู้นะว่าคุณจะฝากถึงคนนั้น คุณไม่ได้ฝากถึงคนที่คุณอยู่ด้วยถูกไหม Knight of Wands Knight of Wands นะ <coughs> ฉันนะ อยากจะตรงดิ่งไปหาคุณ อันเป็นที่รักของฉัน โอ้ my god ฉัน ฉันอยากจะไปหาคุณยังใจจะขาดอยู่แล้ว คุณเป็นอันที่รักของฉัน มีพลังงานแรงเวอร์ มีพลังงานแบบพลังงานธาตุไฟมาพร้อม ถ้าฉันได้ไปทำงาน หรือถ้าฉันได้ไปดูงาน หรือถ้าฉันบางสิ่งบางอย่าง ถ้าฉันออกไปได้ ฉันจะไปหาคุณ โอ้ my god คุณมิถุน คุณฝากบอกเขา เราจะมีความสุขกัน โอ้ my god my god โอ้ ทำไมเป็นเป็นแบบนี้เนี่ย energy มาทำให้ตอนช่วงตีหนึ่งนะที่รักมิถุนนะ ฉันจะทำไงที่ฉันจะเดินจากไปได้ ณ ตอนนี้ <laughs> มันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนขึ้นมาแล้ว ฉันมีความสุข ฉันอยากเดินจากไป ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แน่ใจนะ ขอเปิดอีกใบหนึ่ง เพราะความเผือก <laughs> ไม่จริงมั้ง คุณอยากจะเก็บเขาไว้ทั้งคู่ คุณอยากจะเก็บเขาไว้ ถ้าคุณเลือกได้ คุณบอกแบบนี้ คุณเป็นความสุขของฉันก็จริง ฉันอยากเดินจากไป นี่แปดถ้วย คุณบอกคุณอยากเดินไปเริ่มต้นใหม่ แต่อีกใบหนึ่งเปิดมา คุณก็จะเก็บไว้ทั้งหมดเห็นไหม คุณเก็บไว้ คุณเป็นคนที่แบบว่า อืม มีความสุขเนาะ เออ ในตัวเองนะ เก็บไว้หมดหน้าตักเลยอะ ใครเข้ามาเนี่ย ฉันเก็บเรียงสต็อกไว้เลย ปบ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  เนี่ย เห็นไหม อืม เห็นไหม คุณอยาก อืม คุณอยากเริ่มต้น คุณก็อยากเก็บไว้ คุณก็เลยถึงเหมือนเหมือนสถานการณ์ว่ารอ รอ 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 เงี้ย แฮงแมนถึงมา สองดาบ อืม เนาะ ประมาณนี้ <coughs> เอาล่ะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ โดนขาตั้งกล้องอีกแล้ว เอาล่ะ ขอ ขอไพ่ ขอไพ่แบบ วิชชี่หน่อยซิ วิชชี่อยากบอกอะไร เอาซิว่าเล่าเรื่องที่เล่ามาเนี่ย ขอ confirm หน่อยซิว่ามันจริงปะ มันใช่ปะ มันใช่ไหม หมอแจนทำนายมาทั้งหมดเนี่ยคือใช่ปะ ขอ confirm หน่อยซิ ขอไพ่ confirm หน่อยซิ ก็บอกว่ายังไง วิชชี่เธอจะบอกว่าอย่างไรคุณมิถุน Soulmate กุมภาพันธ์ ว้าว เห็นไหม The Moon The Moon มาสองราศีมีน ความลับที่อยู่ในใจ ความลับที่อยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหม คุณรู้สึกว่าคุณพยายาม ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณพยายามมาก จริงปะ เนี่ย เห็นไหม มันมีสายสัญญาณ มันมีสายสัญญาเก่า มันมีแรงดึงดูดต่อคุณใช่ไหม Judgment เนี่ย เห็นไหม คุณพยายามอย่างมากเลย คุณจะทำทุกวิถีทางอะ เนี่ย เห็นไหม คุณรอคอย สองไม้เท้า อยู่ห่างไกล อยู่ห่างกัน ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หกเหรียญ เห็นไหม คุณแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอยาก คุณมีความสัมพันธ์แล้ว แต่อันนี้มันไม่ดี คุณอยากจะตกหรือจะเฟดตัวลงมา หรือหกเหรียญที่ก็คือการให้อภัย การช่วยเหลือ การแบบอยากจะตัดสินใจให้มันได้ ขอเปิดเพิ่มหนึ่งใบ เนี่ย The Star มาอีก มีนกับกุมนะคะ เนี่ยไพ่ The Star มาอีก มีนกับอันนี้ออกมาพร้อมกันสองแล้วก็หกเหรียญเนี่ย แสดงว่าคนในความรัก อะไรที่มันเป็นแบบ คือ คือเหมือนแบบเรามองเห็นดวงดาวในคืนที่แบบ อืม คืนนี้ออกไปยืนที่หน้าต่าง เหงาเหงาใจเราก็เหงา ตัวเราอยู่กับคนนี้ แต่ใจเราไปถึงใครอีกคนหนึ่ง เรารู้นะว่าเขาเป็นดวงดาวที่ทอประกายแสงให้เราเห็นในคืนเดือนมืดหรืออะไรก็แล้วแต่ เขายังอยู่ตรงนั้นเพื่อเราเสมอ หรือเราอยู่ตรงนี้เพื่อเขาเสมอ คุณรู้นะว่าคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คุณยังไม่ได้ไป คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ คุณแค่เลือก คุณแค่รู้สึก อืม ใช่ไหม คุณมิถุน คุณบอกสิ ใจคุณมันก็เรียกร้อง แต่คุณไม่กล้า อ่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลย เอาไป อืม เนาะ โอเค เป็นพลังงานแบบนี้ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ที่รักเนาะ อย่าดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ รายละเอียดนะ อยู่ใต้นะ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็คือการดูดวงไพ่ยิปซีหมอขออธิบายนิดนึงนะ สามสิบ นาทีเนี่ยนะ เราจะดูแบบเซลติคอร์สนะคะ พลังงานมันจะอยู่ได้ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนแค่นั้นนะ เซลติคอร์สภาพรวมในชีวิตคุณ เซลติคอร์สคือการเปิดไพ่สิบใบนะ ผลกระทบอะไรในระยะไหนของคุณจะบอกหมดงานเงินความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่คนที่มีผลกระทบข้างเคียงจะอธิบายหมดนะคะในเวลาที่เหลืออยู่นะคะ จะถามแบบคำถามนะคะ คำถามเช่นความรักเก่า คนรักเก่า นู่นนี่นั่นอะไรนะ บางครั้งอาจจะไม่พาดพิงไปถึงบุคคลที่สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้ แล้วแต่การพิจารณาของหมอแต่ละเคสแต่ละรายไปนะคะ เราจะไม่เช็คเรื่องเนื้อคู่นะคะ การเปิดไพ่นะคะ เราบอกก่อนนะนะ แล้วก็การพิมพ์คำถาม สองเก้าเก้า ห้า คำถาม เรานะคะ จะไม่ตอบเนื้อคู่เมื่อไรอะไรยังไง เราจะตอบไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบนั้น ตอนนี้นะคะ หมอจะเปิด ห้าเก้าเก้า นะคะ คือจะตอบแบบเนื้อคู่เลย คุณคิดว่าวันเดือนปีเกิดคนนี้ผู้ชายคนนี้คุณมีแม่นแล้ว เวลาที่เกิดวันเวลาเกิดมีไหม ถ้าไม่มีไม่เป็นไร วันที่เกิดเดือนเกิดวันอะไรนะ เอาออกมาให้ชัดเจนให้ครบถ้วนนะ แต่อันนี้จะไม่ได้คุยนะ เก็บ ห้าเก้าเก้า เราจะตอบว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่กันไหม มีแนวโน้มจะคบหาดูใจกันในระยะยาวไหม ราบรื่นได้ไหม มีแนวโน้มว่าไปกันได้ไหม อะไรประมาณนี้นะ คือเราจะพิมพ์ตอบให้นะ อันนี้ฟังอีกทีช้าๆชัดๆนะ คือเนื้อคู่เราจะไม่คุยนะ ไม่โทรคุย เพราะเราจะไม่เปิดไพ่ เราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทยให้นะ ว่ามีแนวโน้มไปด้วยกันไหมอะไรยังไง โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะคะ คลิปนี้หมอจะประกาศเป็นคลิปแรกเลย เพราะว่ามีลูกดวงอยากดูเนื้อคู่จัดเยอะ เออ อันนี้ตรงกันเข้าใจตรงกันนะ แบบพิมพ์คำถามคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย พิมพ์มาให้ชัดเจนว่าเขารู้สึกกับหนูแบบไหนคะ ภายในสามเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหมคะ อะไรแบบนี้คือคำถามนะ แบบคำถาม ไม่ใช่ว่าหนูเป็นเนื้อคู่กับเขาไหมคะ อะไรอ่ะ ไม่ได้นะลูกแบบนั้นไม่เอา ไม่น่ารัก คือคือในใต้คลิปอ่ะเรามีบอกแล้วว่า สองเก้าเก้า เราไม่ดูเนื้อคู่ โอเค เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ นะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะ ไม่ใช่ซิมมือถือ ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะ วิธีการใช้งาน ทักเข้ามาเนี่ยเราจะให้คุณโอนเงิน เราจะให้คุณกรอกรายละเอียด สาม วัน เราจะให้ตัวเลขคุณไปนะคะ ส่งไปทางไลน์ จะแนะนำวิธีการใช้งาน กรุณาใช้ทำตามให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ใช่ว่าหมอเห็นอยู่โอ้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย เอาช่องชั้นไปเนี่ย โอ้โห เลขก็ให้ดีที่สุด ไม่ใช้ ถ้าคุณศรัทธาเชื่อมั่นมากหมอแจน คุณให้ไปปุ๊บ หมอเห็นแล้วคนนี้ใช้ปุ๊บปุ๊บเนี่ย feedback มันจะกลับมาปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะเป็น energy พลังงานที่ดี การงานการเงินความรักโชคลาภ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้คนรักเก่าติดต่อกลับมาขอได้ข้อเดียว คือคนรักเก่าติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะ trigger ติดต่อทักคุยพูดอะไร อะไรความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้า เราไม่ได้พูดถึงนะ เราพูดถึงว่าคุณนิสัยใจคอคุณจะไปเคลียร์กันเอาเองนะจ๊ะ แล้วก็นะคะ ข้อสามนะคะ การเงินอย่างเดียว สองเก้าเก้า อันนี้จัดได้นะนะคะ ถ้าท่านใดบอกว่าความรักเก่าคนรักเก่าติดต่อกลับมาแล้ว แต่หนูเคลียร์กับมันแล้วค่ะหมอ หนูไม่เอาแล้ว หนูจะเปลี่ยนเลขใหม่ได้ คุณกลับมาเปลี่ยนก็เอาเป็นข้อหนึ่งไป การงานการเงินโชคลาภแบบนี้เราก็จะไปเจอสิ่งที่ดีงามนะ เชื่อมั่นและศรัทธาว่าจักรวาลน่ะให้สิ่งดีๆต่อคุณแล้ว ผู้ที่ได้ฟังคลิปคุณมิถุนเนี่ยนะคะ อันนี้คือเป็นโชคดีที่หมอแจนทำให้ราคาเนี้ยหมอบอกเลยนะ คือถูกมาก ปกติหมอต้องทำพันเก้าร้อยเก้าสิบนะเลขที่ให้ไปเนี่ยคือดีเวอร์บอกเลย อันนี้ไม่ได้อวยตัวเอง แล้วบอกแล้วว่าดีจริง ถ้าเกิดไม่รักกันจริงนะ ไม่ได้ให้หรอกแบบเนี้ยนะคะ เราก็รู้อยู่ช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะคะ คนที่ได้ไปน่ะตบมือรัวๆเลยค่ะ เข้าเงินเข้ารัวๆนะ โอเคนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเนาะ ทั้ง เอฟ ซี สปลาว เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกา ไม่ว่าคุณจะฟังภาษาไทยได้หรือไม่ได้หรืออะไร หมอแจนต้องกราบขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ subscribe เนาะ หมอแจนก็อ่านแต่ก็เข้าใจบ้าง บางทีก็ไม่ได้พิมพ์ตอบจริงๆใจจริงก็อยากจะแบบว่าพิมพ์ตอบทุกคอมเมนต์ทุกอะไรนั่นแหละ แต่บางครั้งบางกรณีเนี่ยนะคะ เราอ่ะก็จะส่งสติกเกอร์สติกเกอร์ให้เนี่ยหมออ่านทุกข้อความนะ แล้วก็ขอบคุณด้วยใจเนาะ คลิปนี้คุณมิถุนมาช้าแต่มาวันนี้หมอจัดให้เคลียร์และเต็มเลยนะ คุณมิถุนหมอบอกเลย คุยนานที่สุดนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ soulmate นะ